ฉันยอมให้เธอสองคนมั่นหมายกัน ส่วนเรื่องการแต่งงาน ต้องรอให้โสภิตพิไลเรียนจบซะก่อน
ผมเป็นผู้พิพากษา ถ้าถามว่าสองคนนั้นทำผิดกฎหมายหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ครับ ถ้าถามว่าสองคนนั้นทำผิดศีลธรรมหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ครับ แต่ว่าสองคนนั้น แค่ทำผิดประเพณีนิยมก็เท่านั้นเองครับหม่อมแม่
แปลว่าแม่ต้องยอมใช่ไหม
ถ้าหม่อมแม่ย้อนเวลากลับไปได้ หม่อมแม่จะยอมให้พี่หญิงโสภาหนีไปไหมล่ะครับ
พวกเรา กราบขอขมาครับ หม่อมยาย
เอาเป็นว่า ฉันยอมให้เธอสองคนมั่นหมายกัน ส่วนเรื่องการแต่งงาน ต้องรอให้โสภิตพิไลเรียนจบซะก่อน
ขอบพระคุณค่ะหม่อมยาย ธนูกลับมาแล้วนะลูก
หมดเคราะห์กันสักทีนะ ต่อไปเนี้ยห้ามดื้อกับหม่อมยายอีกเป็นอันขาดนะ
ค่ะ
คุณแม่ครับ คุณพ่อครับ ผมขอโทษ แล้วผมขอบคุณด้วยครับ
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก สอหา เรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป